สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอเจอกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนชงนะ เมนูก็คือชาเย็นนมสดและชาเขียวนมสดค่ะ ขนาดแก้วเป็น ยี่สิบ ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ป้าใช้ผงชาของตรามือนะคะ ทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เริ่มที่ชาเขียวนะคะ ใช้ที่ สอง ช้อนโต๊ะ เอาพอดีช้อนนะคะ เคาะๆให้เขาลงมาให้พอดีช้อนโต๊ะค่ะ สอง ช้อนโต๊ะนะ และตามด้วยผงชาแดงค่ะ ใช้ที่ สอง ช้อนโต๊ะ พอดีพอดีเหมือนกันค่ะ ทั้งสองเมนูนี้จะเป็นสูตรเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับราคาขายนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นสูตรนมสดเนี่ยเพื่อนๆอัพราคาได้นะ จะเป็นแก้ว ยี่สิบห้า บาทก็ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ปกติถ้าเราไม่ใช้นมสดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทเนาะ ต่อมาใช้น้ำร้อนค่ะ ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ทั้งสองตัวเลยนะคะ ชาเขียวและชาแดงนะ ใส่น้ำร้อนแล้วเนี่ยเราชงชาเขาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นก่อนนะ ให้เขาออกรสกลิ่นสีได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆสูตรนี้เป็นสูตรนมสดนะคะ เราจะขาดนมสดไม่ได้เลยนะ ป้าใช้เมจินะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมค่ะ ใช้นมเมจิค่ะ ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งชาเขียวและชาเย็นค่ะ สูตรจะเหมือนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับสูตรนมสดนี้นะคะเพื่อนๆ ป้าจะไม่ใส่ครีมเทียมและน้ำตาลทรายนะคะ เราก็จะได้ความหวานจากนมข้นหวาน แล้วก็ความมันจากนมสดและนมข้นจืดเท่านั้นนะคะเพื่อนๆต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ทั้งสองตัวเลยนะ ทั้งสองเมนูค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ สามสิบมิลลิลิตร เช่นกันนะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ชาเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาทำการกรองค่ะ ใช้ถุงกรองเหมือนเดิมเลยนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆมีถุงกรองไว้ใช้ก็สามารถทำได้ หลากหลายเมนูแล้วนะคะ เพื่อนๆ บีบไล่น้ำชาเขาลงมานะคะ เพื่อนๆระวังใบชาด้วยนะ เวลาเทค่ะ ต่อมาชาเขียวค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ บีบไล่น้ำชาเขาออกมาค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆมีติดร้านไว้ ลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ทานครีมเทียมนะ เราก็ ใช้เป็นเมนูนมสดแทนค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ หรือเพื่อนๆมีที่ตีฟองนมก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วและเพิ่มความกลมกล่อมด้วยค่ะ เตรียมน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะคะ พูนๆแก้วค่ะ เทชาเย็นที่ผสมไว้นะคะ ลงแก้ว พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูชาเย็นนมสดและชาเขียวนมสดแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะคะ พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชง วิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ